Racks on racks on racks น้องเคยเห็นแบงค์หรือเปล่า แบงค์กูนะแม่งโคตรเบาแต่โหราคามันยังแรงยิ่งในยุคข้าวยากลำบากแพงมีแบงค์เขียวแบงค์ม่วงและแบงค์แดงแต่กูชอบที่สุดคือแบงค์เทา I got two กูจะเอา
บอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็มแบงค์แพง Do you wanna live with this man ไม่ติดโคตรฮิตที่ยังแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชาย
เจ้าไอ้เจ้าเจ้านี่คือการชกมวยแบบขั้นเทพ เราจะได้ทั้งกลยุทธ์และก็การออกกำลังกายไปในตัวไอ้เหลือง เห็นน่ารักน่ารักอย่างหนูก็เก่งเหมือนกันนะ รู้จักไหมจระเข้ฟาดหาง มันยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะ เข้าไปที่มุมแล้วกระโดดถีบแม่ง ถ้าจะให้คุ้มต้องฟาดแม่งด้วย คิดว่าหนูน่ารักแล้วหนูไม่โหดงั้นเหรอ ฮะ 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 ตายซะไอ้เหลือง ตาย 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 จะฆ่าแก ไอ้เหลือง ไอ้กาก ไอ้กาก กาก กาก ไอ้เจ้า เออ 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 นี่แหละ โอ้ เออ เออ มันยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะ โอ้ โอ้ กำแพง กำแพง แกหลบฉันงั้นเหรอ แกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ นี่ เอ๊ะ ตายแน่ นี่ โดนไปขนาดนี้แล้วแกยังยืนได้งั้นเหรอ งั้นก็ต้องเจอท่าไม้ตายหน่อยแล้วละ แกต้องเดี้ยงอย่างแน่นอน อ่ะ หนูน่ะมีความสามารถเยอะๆ นะจะบอกให้อ่ะ นั่งนิ่งๆ ดีกว่าจะได้ไม่เจ็บตัว แต่ว่าโต๊ะตัวนี้มัน